สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ไทรโยคนะครับ เคยได้ยินไหมเพลงมนต์ไทรโยคอุ้ยตายแล้วเดี๋ยว เอาออกก่อนนะฮะขณะนี้อยู่ที่ไทรโยคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยฮะช่วงนี้เขากำลังปล่อยน้ำมาโอ้โห น้ำแรงน่าเล่นมากเลย บอกไว้เลยนะฮะ น่าเล่นมากๆนี่ที่นี่มีแพพักด้วยนะฮะ มีแพพักมีเรือ นำเที่ยวด้วยนี่ แบบนี้เลยนะฮะ ห้องพักก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ข้างล่างนี่ก็เป็นลานกิจกรรมข้างบนนี่เป็นที่นอน นี่เห็นไหม นี่ให้ชมแบบนี้เลย นี่เป็นบันไดขึ้นนะฮะ นี่ เห็นไหม ข้างบน เป็นที่นอนแบบนี้นะฮะ10 กว่าคน ได้ตรงนี้ สบายๆ อันนี้ก็เป็น ห้องนะเป็นห้อง แล้วข้างหลังนี่ก็จะเป็นครัว นี่มีเตาแก๊สพร้อม มีเตาแก๊สพร้อมนะฮะ
โอ้ยยิ้มก่อน
นี่นะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมุม ทำครัว นี่ เห็นไหม มีเบ็ดมีอะไรพร้อมห้องน้ำนะฮะแล้วนี่แพ แบบว่าพาไปเล่นน้ำอ่ะนี่จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ เห็นไหม มีบรรยากาศแบบนี้ให้มาชมนะฮะ ที่ไทรโยค
ทำไมอย่างเงี้ย
เปิดให้ชมกันแบบนี้แหละ นะครับ นี่จะเห็นว่าตอนนี้มีลูกเล่นแบบนี้ด้วยเห็นไหม2 จอจ้ะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ใครอยากมาบ้างนะฮะติดต่อได้นะครับติดต่อได้ที่นี่ นะครับ นี่ บรรยากาศดีดี ข้างหลังนี่เป็นภูเขาเห็นไหมฮะ เป็นภูเขาเลยนะเนี่ย เห็นไหมฮะนี่ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ น่าอิจฉาจังเลยนะฮะน่าอิจฉาคนที่อยู่ที่นี่ ดูสิเขามีน้ำให้ใช้ นะปั๊มขึ้นไปสบายสบายทำสวน โอ้ยร่มรื่นมากเลยดูแล้วทิวไผ่เห็นไหมฮะ น้ำแรงมากน้ำแรงน้ำไหลนะครับ อยากเล่นน้ำอ่ะ มีความรู้สึกว่าร่างกายอยากปะทะน้ำมากๆเลย นะ